สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2554 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีหุ้นไทยก็ทะลุ 1,000 จุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไป 1,019.15 จุด เพิ่มขึ้นมาที่ 23.82 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนั้น 37,477 ล้านบาทครับ สัดส่วนการซื้อขายของนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนักลงทุนสถาบันซื้อมาเยอะทีเดียวนะครับ 3,210 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ซื้อเข้ามา 2,848 ล้านบาท ต่างชาติก็ยังซื้อต่อเนื่องนะครับ 1,687 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปนะครับ ขายสุทธิออกไป 7,746 ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับ 0.21% หรือว่า 25.65 จุด ปิดไปที่ 12,020.03 จุดนะครับ ส่วนดัชนี NASDAQ นั้นบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ 0.22% หรือว่าบวกขึ้นมา 5.86 จุด ด้าน S&P ก็ลดลงไปเล็กน้อยนะครับ 0.19% ดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับนิกเกอิช่วงเช้านี้เปิดขึ้นมาที่ 8,603.23 จุด เพิ่มขึ้นมา 5.85 จุด หรือว่า 0.07% นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในตลาดไนเม็กซ์นะครับย่อลงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังยืนเหนือ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ปิดที่ 100.20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพิ่มขออภัยนะครับ ลดลงไป 0.16 ดอลลาร์ครับ ส่วนค่าระวางเรือนั้นเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ บวกขึ้นมา 16 จุด ปิดไปที่ 1,862 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงนะครับก็เป็นไปตามความกังวลของนักลงทุนต่อภาวะการตึงตัวในตลาดแรงงานของสหรัฐนะครับ หลังจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับถึง กว่า 400,000 รายนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากจากรอบสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยแต่ดัชนีดาวโจนส์นะครับก็ยังมีปัจจัยบวกนะครับจากกรณีที่สเปนและฝรั่งเศสนะครับประสบความสำเร็จในการประมูลพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง และดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเดือนพฤศจิกายน ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยพยุงไว้ให้ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงแรงด้วยนะครับ เช่นเดียวกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นมาขออภัยนะครับที่ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับก็รับความกังวลต่อปัญหาหนี้ยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ดีน้ำมันก็ยังได้แรงหนุนจากดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐและความสำเร็จในการประมูลพันธบัตรของสเปนและฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณเทิดศักดิ์นะครับทวีธีรธรรมผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับบอกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยเมื่อวานนี้ก็ได้ปรับตัวไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับบวกขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐที่ฟื้นตัวเมื่อวันก่อนนะครับรับข่าวกรณีที่ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ 5 แห่งนะครับ อัดฉีดสภาพคล่องให้กับธนาคารพาณิชย์ในกลุ่มยุโรปนะครับรวมถึงทางธนาคารกลางจีนเองก็ลดการสำรองของธนาคารพาณิชย์ลงตั้งแต่ปี 51 นะครับ 0.50% ด้วยนะครับก็เป็นภาพรวมที่ทำให้นโยบายทางการเงินในหลายๆประเทศนั้นผ่อนคลายลงนะครับสำหรับแนวโน้มตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้นะครับบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับเพราะเมื่อวานเองก็ปรับตัวค่อนข้างแรงทีเดียวก็เมื่อวานนี้ทำให้ PE นั้นอยู่ประมาณ 12 เท่านะครับก็มีความเสี่ยงอยู่มากพอสมควรนะครับหากนักลงทุนที่จะสนใจลงทุนในช่วงนี้นะครับควรรอให้ดัชนีต่ำกว่าระดับ 1,000 จุดก่อนนะครับแล้วค่อยพิจารณาลงทุนในระยะต่อไปนะครับใครที่จะลงทุนในช่วงนี้ก็ควรชะลอการลงทุนแล้วก็ดูทิศทางตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับประเมินไว้ที่ 1,015 ถึง 1,010 จุดนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,030 จุดครับก่อนจากกันไปนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับในสัปดาห์หน้าจับกระแสหุ้นนะครับจะงดออกอากาศ1วันคือวันที่6ธันวาคมนะครับและจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่ในวันที่7ธันวาคมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของจับกระแสหุ้นลงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันขออภัยนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ